กว่าจะแต่ละคิวคิยังมีคนไม่กดติดตามตั้งแต่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง kisoma จากกดแนวก็เป็นนักช่องคลิปกันได้ด้วย
นี่นี่ โทรี่ นายมีร้านเท่ ๆ แถมขายไก่ตันราคาถูกมั้ย
เออว่ะเราก็หาอยู่เหมือนกันร้านเท่ๆเจ๋งๆอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นกำลังหาหาอะไรนะ
หาร้านไก่ตันครับ
อ๋อ งั้นต้องนี่เลย Legend Shop ร้านบริการขายไก่ตันในเว็บไซต์ และบริการกด game pass map Blox Fruits และระบบเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server นอกเหนือจากนี้ยังมี map อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense King Legacy Anime Fighter Simulator และ map อื่นๆ อีกนิดๆหน่อยๆ ไปใช้กันเลย Legend Shop
ใครที่กำลังประสบปัญหา ไม่มีร้านเติมบริการดีๆเลย ผมขอแนะนำคานาเมะช็อป มีบริการกด gift game pass rate แปดถึงสิบ และบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ภายใน สิบ นาที ถ้าคุณสนใจบริการอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมในช่อง kisoma คุงนะฮะแล้วก็อยู่กับกระสอบทรายโนหนึ่งของช่องนี้นะครับก็คือ
สวัสดีครับผม BUGTOURRY สุดหล่อสุดเท่นะครับผม อืม
<laughs> เฮ้ยบักโทรี่ไม่ได้มานานเหมือนกันนะเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับว่าบักโทรี่มาคลิปนี้เราต้องมีสอนคอมโบนะครับผมนะก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนคอมโบ
โนหนึ่งอะ
Spikey Trident นะครับหรือก็คืออ่าหอกคาตาคุรินะครับหรือชื่อภาษาไทยที่มันแปลก็คือผู้ขับขี่รถจักรยานนะครับ
ผู้ขับขี่รถ <laughs>
<laughs> โอ้โคตรเบียเลยก็นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาสอนอ่าสายดาบนะครับก็คือ Spikey Trident สายดาบนะครับผมสำหรับมือถือนะไม่ต้องใช้คาบูชะนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ
อืม
ส่วนของที่จำเป็นต้องใช้นะครับผมจะสอนสำหรับทุกหมัดเลยนะครับทุกคน แต่ว่าผลเนี่ยจะใช้เป็นผลที่เอาไว้ล็อกนะครับอย่างหนวดดำแล้วก็ผลน้ำแข็งนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคก่อนจะไปรับชมคอมโบกันนะครับขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและบักทูรี่ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามบักทูรี่ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้จะ
ใช่
หนึ่งพัน sub แล้วนะครับผมอันนี้
แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ก็ใช้โอกาสนี้โปรโมทไปด้วยแล้วกันนะครับบักทูรี่ก็สอนคอมโบเหมือนกันนะแต่ว่าจะสอนคนละแนวกันนะครับก็สามารถไปตามช่องบักทูรี่ได้นะครับโอเคประมาณนี้ ส่วนคอมโบจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ไปรับชมกันเลย
ใช่ครับ เริ่มเลย
โอเคทุกคนเราก็จะมาสอนคอมโบกันนะครับสำหรับหมัดแรกก็คือหมัดซูเปอร์นะครับอ่าส่วนของที่ผมแนะนำอ่าลืมบอกไปเลยนะครับของที่ผมแนะนำสำหรับสายนี้นะครับก็คืออาจจะใช้เป็น ผ้าผ้าอ่าเขาเรียกอะไรผ้าพันคอของคาตาคุรินะครับแล้วก็หรือจะใช้เป็น อ่าแว่นโดฟาก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างที่ผมแนะนำก็คืออ่าวาคิลลี่นะครับก็คือวาคิลลี่ก็คือหมวกแอดมินนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับของที่ผมแนะนำสำหรับสายนี้ส่วน stat ก็อัพประมาณนี้นะครับ จะอัพไปที่ค่าประชิดตันนะครับค่าป้องกันตันแล้วก็ดาบตันนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเค เอ้ยผมขอรีวิวตรงนี้นิดหน่อยนะครับคือ Spikey Trident เนี่ยมันเป็นหอกใหม่ในอัปเดตเอ่อ เป็นหอกใหม่ในอัปเดต สิบเจ็ดจุดสอง นะครับก็คือ part สองนะครับก็คือมันมันค่อนข้างจะเล่นง่ายนะทุกคนไอหอกเนี่ยก็คือมัน คอมโบต่อง่ายนะครับเพราะว่า skill ดูดก็คือทุก skill เลยนะครับ skill เกาะเนี่ยทุก skill เลยเห็นไหมก็คือเกาะทุก skill แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับใช้เคลื่อนที่หลบ
เออ
skill คู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับซึ่งหอกเนี่ยดีมากๆเลยนะครับใครที่เล่นในมือถือหรือในคอมผมขอแนะนำเลยนะครับโอเคมาเราพูดมากแล้วนะครับเรามาเริ่มคอมโบอ่าสำหรับหมัดซุปกันเลยดีกว่านะครับผม
เกือบสองคิว
มาเริ่มคอมโบแรกก็ใช้ผลอะไรก็ได้นะครับที่มันล็อกได้ก็ดูดมาก่อน อ่าประมาณนี้แล้วก็ แทงไป ดึงกลับมาปึ๊บ แล้วก็ล็อกแบบนี้นะครับ ก็ซีคอไปนะครับแล้วก็โซตามประมาณนี้นะครับ นี่ก็ one shot นะครับ <laughs> ก็ one shot นะทุกคนอันนี้ผมเผลอกด skill เผานะครับมันมันเป็นความเคยชินเนาะก็เผาไซบอร์กนะครับมาสร้าง damage รอบตัวเนาะประมาณนี้โอเคสำหรับคอมโบหมัดซุปก็ประมาณนี้นะครับผม
โอเคนี่นะ
one shot นะครับทุกคนแต่ว่าคอมโบเนี่ยหลบได้นะแนะนำว่าให้ตัดฮาคิของคู่ต่อสู้ก่อนค่อยคอมโบนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปหมัดต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผมไปเปลี่ยนหมัดมาแล้วนะครับรอบนี้เราจะใช้คอมโบ
เจพี่
Spikey Trident คู่กับหมัด Sharkman วี สอง นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น Sharkman วี สอง นะครับมาร์มาร์ก็สามร้อยนะครับของผมคือยังไม่ได้ฟาร์มมาร์มาเนาะอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับคอมโบที่สอง ปึ๊บ
ดูจุบจวบ
ก็ ท่านี้ไป ดูกลับมา ดึง แทงปุ๊บอย่างนี้
แปดร้อย
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็มันไม่ one shot นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ฟาร์มของอะไรที่มันแบบหกร้อยแรงๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอ่า Spikey Trident กับหมัด Sharkman นะครับโอเคเราไปหมัดต่อไปดีกว่านะครับผม โอเคคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มาต่อกันที่คอมโบที่สามครับคอมโบนี้เราใช้ Spikey Trident กับ อ่าขาไฟ วี สอง นะครับผมก็ขาไฟเนี่ยผมแนะนำนะครับให้อ่าเปิด skill ขาไฟด้วยนะครับเนี่ยเปิด skill ด้วยนะเพื่อเพิ่มความแรงของคอมโบนั่นเองนะครับโอเคส่วนคอมโบที่สามนะครับก็มีประมาณนี้ฮะก็ดูดมา
ดูจุบจวบอีกแล้ว
ก็ลากไป ดึงกลับมา
ดึงกลับมา
แล้วก็เตะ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 นะครับ
โอ้โหยโดนเตะแล้ว
เตะ เตะเตะปุ๊บแล้วก็
อื้อเฮือ
X นะครับ one shot นะครับ คอมโบนี้แรงมากเลยนะทุกคนเพราะว่าขาไฟเนี่ยมันแรงอยู่แล้วแล้วมันเป็นหมัดเอ้ยมันเป็น มันเขาเรียกว่าหมัดเปล่าวะ <laughs> เขาเรียกเอาเรียกเรียกว่าเท้าไฟแล้วกันคือเท้าไฟเนี่ยคือมัน
แรงปุยมุย
คือมันโดนยากนะครับแล้ว แอดมินเขาก็เลยปรับให้ skill มันแรงนะครับก็คือมันถ้ามันเล่นมั่วๆนี่คือโดนยากเพราะว่า skill มันค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะนิ่งมากเลยนะทุกคนแนะนำให้ใช้กับ Spikey Trident นี่คือเข้ากันมากนะก็คือดึงมาแล้วก็เตะเตะเตะนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมแปะ skill ไว้ให้เนาะสำหรับทุกหมัดเลยนะครับ โอเคคอมโบตัวนี้ก็ถือว่าแรงมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกับ
แรงปุยมุย
หมัดต่อไปเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วก็มาถึงหมัดที่สี่แล้วนะครับก็คือ
ลองลอง
Dragon Talon นะครับก็คือเป็นหมัดมังกร วี สอง นั่นเองนะครับผมก็หมัดนี้จะใช้กับ Spikey Trident นะครับผมโอเคเราก็จะมาสอนคู่กับ หอกคาตาคุรินะครับก็ซึ่งคอมโบที่สี่นี้นะครับสำหรับมือถือล้วนๆเลยนะอันนี้นะครับผมก็คือหมัดเนี้ยคือมันคอมโบง่ายมากนะครับกับมือถือนะใครที่ไม่มีแนะนำว่าให้ไปหามาเล่นเถอะนะครับเพราะว่ามันคอมโบแรงแล้วก็คอมโบง่ายมากนะครับแถมไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้คาบูชาด้วยนะครับสำหรับไอ้หมัดนี้นะครับผมไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็น <laughs> ต้องใช้คาบูชาก็สามารถอยู่รอดได้นะครับก็แบบตัดเคนตัดอะไรได้นะครับแบบมัน burn มันมีมันมีการ burn ไฟนะถ้าเกิดศัตรูแบบว่าเคนหมดก่อนหน้านี้แล้วนะครับอะไรแบบเนี้ยโอเค
ได้สามช่องสบายเลย
ใช่สามช่องคือสบายมากแบบนี้โอเคมาต่อคอมโบที่สี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะโอเคมา
แรงด้วยเอด้วย
ก็แล้วก็ดูดมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้ X ลงพื้นไป ก็ลากไปนะครับ แต่ตามหนึ่งทีเกาะนะครับผม เกาะปุ๊บดึงกลับมา ปุ๊บแล้วก็ C นะครับ เออประมาณนี้นะครับผมเออ
อี โอ้ยครับน้อน
บอกเลยว่า one shot แน่นอนครับการันตีนะครับถ้า buff เท่ากันหรือ buff เยอะกว่า one shot แน่นอนนะครับผม โอเคก็
เคนหมดหลุดยากด้วยนะบอกให้
ใช่เคหมดหลุดยากด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้คาบูชานะสำหรับมือถือล้วนๆนะครับผมโอเคเราไปหมัดสุดท้ายแล้วใช่ไหมเราหมัดเอ่อเหลือหมัดอะไรวะอิเล็ก
ยิโต
electro เออใช่
เออ
เหลือเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร electric เออ electric electric
เรียกได้หมดแหละ เราคนไทยเราเรียกไงก็ได้ เราชิว
โอเคเราก็มาคอมโบที่เท่าไหร่ที่ห้าแล้วนะครับก็คือคอมโบนี้เราจะใช้คู่กับหมัด
มาเลยมาเลย ใช่ครับ
electric นะครับผมหรือหมัด electro วี สอง นั่นเองนะครับ ก็เราจะมาใช้กับหอกคาตาคุรินะครับผมนี่เป็นคอมโบมือถือของหมัดหมัดไอ้นี่นะหมัดสายฟ้านะครับก็หมัดนี้หมัดสุดท้ายแล้วนะทุกคนนะครับถ้าจบหมัดนี้ไปแล้วก็ฝาก
เย่
subscribe กันด้วยนะฮะโอเคแล้วก็ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยครับผมแล้วก็ดูดมาครับผมแล้วก็ นี่ใช้หมัดสายฟ้าถ่ายไปดึงกลับมา แล้วก็ลากไป ลากแล้วก็ซีไปอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นฟ้าไป โอ้โห โดนไหมวะ
ไม่โดน
ทุกคนก็ไม่ต้องไม่ต้องสังเกตนะว่าทำไมหมัดสายฟ้ามาเล่นยากแปลกๆนะครับ
แบบ
ดูปิงดิ จะสามร้อยแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> มันก็เกินไปหน่อยไหม <laughs> เอาจริง นี่เซิร์ฟบีนะเนี่ยมันก็เกินไป
ปืนปุย
คืออยากให้แอดมินเขาแก้ ping นิดหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมแถมให้แล้วกันนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อใครดูไม่เข้าใจ ดูดมาแล้วก็ถ่ายไป ดึงกลับมา ปึ๊บ ลากไป แล้วก็ซีตาม ตู้มขึ้นฟ้า โอเค
เฮ้ย
โดนไหม
แปดร้อย
โดนปะโดนปะ
แปดร้อยโดนพี่
โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เอาจริงนะคือ
โดนโดน แปดร้อยคน ถึงคนแรง
คือผมไม่จำเป็นต้องมาลุ้นว่าโดนไม่โดนนะ ถ้ามันไม่ปิงนะครับ เอาจริงมันปิงนะ คือเอาจริงอะคือผมแบบเซียนคอมโบในมือถือมากนะครับทุกคนนะ ใครที่อยากจะเซียนแบบผมก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ใครที่แบบว่าอยากจะเซียนกว่านี้ก็ไปกดดูช่อง BUGTOURY ต่อนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ
นะครับผมเพราะผมโหดมาก
โอเคสำหรับพวกเราสองคนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
อยากเล่นนะ
อ่านะครับ ก็
บ๊ายบาย
ใครมีใครอยากให้สอนอะไรกับหมัดอะไรหรืออยากให้สอนสายอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอ่าช่วงอะไรนะ สอนตามเม้นต์นะครับ เออ อันนี้น่าสนใจนะ
เออ
ช่องเราจะได้กลับมาแบบ
รายการใหม่ว่ะ
โตแบบว่าเหมือนแต่ก่อนไงแบบทำในมือถือไงตอนนี้มือถือผมแบบว่าว่าจะ comeback แล้วนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับพวกเราขอลาไปก่อนละกันนะครับ บอกบอก
สวัสดีครับจูฟ
อ่ะ เอ้ย <laughs> ว่าจะบอกให้จุ๊บพอดีเลย
倒れたってそうあんなのまま諦めしたいからさ。遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えてあの日描いた。